สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่ไร่สอนน้ำค่านะครับ มื้อนี้ไร่สอนน้ำค่าตัดอ้อยนะครับ ที่ได้คลิปก่อนว่าตัดอ้อยอีก 3 เดือนตัดนะครับ ว่าเดือนกุมภาพันธ์นี่ตัดครับ นี่ตัดมกรานะครับ ไปเบิ่งครับ มันสิยาวขนาดใดนะครับเนาะ ไปครับ <coughs> นี่ครับ ความยาว แต่บ่ได้เอาตลับเมตรมาเนาะมื้อครับ อันนี้ปี 2 นะครับ นี่ปี 2 อันนี้ปีแรกครับ ตอแรกครับ นี่สำหรับตอแรก อันนี้ตอที่ 2 ครับ คนงานเพิ่นมาตัดนะครับ ทีมงานของผู้ใหญ่อนุรักษ์ ปิ่นทอง มื้อเช้าก็พากันหน้าขาวอยู่นะครับ <coughs> สวยมาหน้าดำครับเดี๋ยวนี้ ทีมงานผู้ใหญ่เหลิมมือไฟครับ มาเบิ่งเอาครับนี่ครับ มือไฟขนาดเลยครับนี่ มื้อละ 50 กองครับนี่ โอ้ อ้อยมันก็ลำตรงดีเนาะ เช้ามาผู้ใดก็หน้าขาวขาว ตอนนี้ดำแล้ว
เอาหยัง เคียงแต่บักหุ่ง เอาเตรียมมาแล้ว บ่เวียนเจ้าแล่นมาเคียงแต่บักหุ่งว่า
โอ้ มันสิบ่ได้ 8 ศอกพุ้นติ
เพราะว่าสิขึ้น
มาอยู่ได้มื้อเช้านี่
ว่าสิขึ้นไปล่ะ รถหนักหลายขึ้นบ่ได้
ย่านแบบว่าบ่ได้
ตำ
บ่ได้เอามานะ
เออ เตรียมเคียงนี่แล้วมาแล้ว
อ๋อ ลุยลุย อ๋อ ลุยลุยลุย
ฮะ
หลงทางด้วย มันมาแล้ว มันกลับไป
พอเรามาจากได้แล้วน้องอ่ะ
แล้วมาจากโรงพยาบาลแล้ว นี่กองหนึ่งครับ กองหนึ่ง
บ่เอาคนเลย เอาแต่อ้อยปะ
ฮะ
ที่ไหนล่ะพี่เจ้า ถือมานะ
นี่ก็มือไฟครับนี่ มือไฟ มีแต่มือไฟทั้งนั้นเลยเนี่ย เจ็ดคน มื้อละ 40 ตัน เป็นอย่างต่ำ มื้อละ 40 ตันครับ มื้อละพวงอ่ะ ขอบคุณครับที่ติดตาม สวัสดีครับ โอ้ มีดทำงานมื้อละพันเลยนะครับเนี่ย